เอาบักหล่ะ
เอานบเอาขอบใจเด้อ
นบขอบใจเด้อ
เอาไปออกมาได้ไปพอได้ได้แล้ว อืม
นบเด้อลูกเด้อคันเพิ่นห้อยเครื่องอะนบเด้อ เออ เอาบ่วงให้ก่อนใส่บ่วงมาด้วย ไปไป เออมานี่พี่น้องเอ้ยอ่ะนบลูกอ่ะ นบก่อนเออ สองแถวก็ได้เอาเลย ไปจาก
ใช่แล้วน้องแก้วมันน้องมณีได้แล้วบ่
มานี่
นี่เด้นี่แก้วมณีอยู่ข้างหลังนี่
ใช้แก้วมานี่ค่อยนะ
<laughs> นี่นี่
เอาพี่ลูกสาวโอ้ลูกสาวข่อยอยู่ทางหลังสินะยืนนี่เด้อลูกเด้อ
โอ้ย ให้ละลายเด้อน้องแก้วมณีให้ใหญ่ๆไว้แน่
จะกินหลายบ่ลูกกินหลายบ่
อืม
กินหลายเอาใส่หลายให้เพิ่นแน่
<laughs>
กินหลาย เออ ฮะนั่ง
ฮะ
เออ
อืม
โอ้แก้วมันกินเบิดบ่ลูกกินเบิดบ่นี่
นี่ให้ละลาย
เมิดบ่ โอ้เมิด ปลาตัวนี้อ่ะใส่นี่เพิ่นอ่ะ ล้างใส่อีกหน่อยนึงเลย เออ
ใช้บ่วงได้แล้วบ่อ่าบ่วงนี่ เออเดี๋ยวเอา
เอาลูกอ่ะ เจ้าสิไปเอาบ่วงเฮือนเจ้าบ่
ไปเอาบ่วงอยู่อันก็ได้ไปใส่นี่
ไปเอาเบื้องอยู่เฮือนก็ได้ไปบ่วงนี่มันบ่อยากคักกว่าได้ไปไปกินอยู่เฮือนเด้อคน
<laughs>
อ่ะลูกอ่ะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ เอาข้าวปุ้น มาอยากให้น้องๆกินอยู่บ้านของครูนี่หน่อย ข้าวปุ้นภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยังขนมจีนนี่แหละครับมันเบาเลยยังเจ็บคอเว้ายังบ่อยากออกปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดจั่งใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเครื่องมือ มื้อนี้ เต็มกระบะรถเลย
พี่น้องนะครับ
มีขนมพร้อมมีเป๊ปซี่แล้วก็น้ำก้อนเนาะ
ที่เนี่ย ที่ว่าที่ออกคลิปก่อนนี่แหละเนาะของเพิ่นพี่น้องเลย
มีข้าวปุ้น นี่เด้ข้างในมีเหยื่อมีถ้วย แล้วก็ มีเค้กเนาะ เค้กนี่จะ เป็นของ อิหยังผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละพี่น้อง ของทางบาวเบอรี่เพิ่นสิรู้ดอกเนาะ เราก็ยังบ่รู้รายละเอียดปานใด นี่เครื่อง
มือหนึ่งมือเดียวมือที่สองสองมือเมื่อวานนี่ซื้อเครื่องซื้อของ
จักสิพอกันกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบิ่งเด็กน้อยบ้านของคุณ
โอ้ ไม่ใส่นี่
ขนาดมื้อสุดก่อนเนาะเฮ็ดส้มตำป๊าโธ่ชิงกันกินพี่น้องเอ้ย
เออใช่น่ะ เออนั่งนี่
แต่มื้อนี้เบิ่ง
เออเจ้านายมากินข้าวปุ้นเด้อ
น้ำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออเจ้านายมาเอาข้าวปุ้นเด้อ
หกแพ็คพี่น้อง แล้วก็ขนม
ซื้อมีซื้อน้ำซื้อหยังซื้อเค้ก <laughs> เพิ่นสั่งบ่ตัวพี่น้องเลยแม่นว่าซั่นว่าซี่พี่น้องจนลืมแม่สั่งตั้งแต่ซื้อเค้ก
ตัวนี้เป็นน้ำก้อนซื่อๆเนาะ นี่เด้ หลังจากกิน
เค้กว่า
ข้าวปุ้น
พัน
หรือว่าขนมจีนแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิยายน้ำแล้วก็ยายขนมให้น้องๆฮะสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นว่า อ่า เฮ็ดข้าวปุ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม เป็นน้ำซี้นหมูเนาะ
ปลาต้องเป็น ซี้นหมูตีนไก่
แล้วก็ใส่ตีนไก่แล้วก็เลือด
เราเบิ่งสิตักตีนไก่พี่น้องเบิ่งก่อน
แล้วก็ลูกชิ้น
โอ้ตีนไก่หลายดีเด้ตีนไก่ให้คนละตีนก็ได้
<laughs> คนละตีนพอ
อืม อืมโอ้พี่น้อง
ถ้วยละตีนใส่ใส่ถ้วยละตีน อันนี้เป็นเหยื่อเนาะเหยื่อกะหล่ำปี
อันนี้ฮะแกะแกะอันนี้
กะหล่ำปีแล้วก็หอมเสริม
เออ จับกับเฮาจับเหยื่อจับเหยื่อใส่น้อยหนึงแล้วก็เอาหยิบมาใส่น้อยหนึงก็ได้ โอ้ลืมซื้อมาเนาะ เอา
อืมแบบใด
เป็นยังพี่น้องเอาเฮ็ดเฮ็ดวางในโต๊ะนี่ก็คือไผไผอยากมาแล้วก็ตักเอาเลยก็เลยไปเอาอันนั้นไปเอาจอกบ่วงน่ะบ่วงยางอยู่ในอ่ะอาจจะแม่น
อืม
สิประมาณนี้
ใส่ใส่กิ้วหนึ่งบ่สองกิ้วได้เนาะ
นี่นี่ประมาณนี้สองกิ้วก็ได้ยังครับผู้อิ่ม
อ๋อสองกิ้วก็ได้
ได้น้องก็เลยได้มาใส่สองกิ้วนี่ นี่แม่งก็
อืมใส่ถ้วยเป็นอันนี้คนละ
ห้องหน้าหน่วยเฮียเสี่ยวนะนี่
แบบแล้วให้เด็กน้อยเพิ่นจัดแถวกันเนาะ
เฮียเสี่ยวอะไรนะพี่น้อง
อืมจับคนใส่
บริครอบพ่อบ้านเนาะ อันนั้นท่านก็ได้ให้ทั้งหัวหน้าหน่วยก็ได้เนาะ
ให้ละให้ลาวเนี่ยเพิ่น
เจ้าก็ได้เนาะ
ป๊าดโธ่พี่พี่น้องเอ้ย
ยาก
เด็กน้อยกำลังเริ่มมาแล้ว บอกให้เพิ่นถ่ายผ้าก่อนจัดก่อนเนาะกะเตรียมเครื่องไว้ก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกะเตรียมไว้นี่เด้
หาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้สิว่าบ่ดีเพิ่นสิตักให้ พ่อบ้านก่อนเนาะคณะบ้าน โอเค นุ่งผ้าบอกคันไผบ่นุ่งเครื่องแล้วบอกให้นุ่งเครื่องหน่อยเด้อ
เออเบิ่งให้ได้ไม่เสี่ยวคันเห็นไผบ่ใส่เสื้อผ้านะบอกให้ใส่เสื้อผ้าเด้อ
เอ้ยนะพูดหน่อยโอ้
ลูกไผน่ะบ่ใส่เสื้อนะ
ปกปกเอาก็ได้บ่
กินอะไรอะ
เออย้านเด็กน้อยเพิ่นบ่ใส่เสื้อผ้าแล้วย้าน อันอันนั้นพี่น้องเนาะมันแบน YouTube แบน มันแบบผ้าโป้ อา นี่เด้ จะมีตีนไก่พร้อมเนาะ คักแน่ๆอะไร
บอกของผู้ใหญ่
สิให้ถ้วยละ ตีน สำหรับเด็กน้อยอันนี้เป็น
อันนี้ของพวกพวกพวกในบ้านพวกอันนั้นนะตัวนี้นะ
แม่น
ของพวกในบอกในบ้านเนี่ย
เอาให้ในบ้านก่อนเนาะให้ผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
ตัวนี้ถ้วยจับหนึ่งอันนี้เนาะเลยเนาะใส่
อืมใส่จับหนึ่งก็ได้คิวหนึ่ง
ตัวนี้จับหนึ่งต้องจับถ้วยแหละตักให้น้ำลังก็ได้คันใส่น้ำไปท่าน
ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ให้อีกบ่นี่ ไม่เท่านั้น สหพันธ์มันยิ่งบ้านบ่
เอ้ย
ของจะไม่ได้บ่สองอันบ่
มาพี่ก็มีไปอ่ะ
อืมจับให้เลยก็ได้
ก็เป็นเป็น
มาเอาเด้อเพราะว่าเอ๊ะ มันเฮาสิยายบ่นี่ยายเด็กน้อยพร้อมยายผู้ใหญ่พร้อมก็สิประมาณนี้แหละ ครับพุ่นสี่ห้าสิบโลก็สิพอดอกใส่ถั่วละจับเอาเด้อเฮ้ย เออเอา เอาไว้ให้เขาเจ้าซะไปไว้ใส่ก็ไว้
เออนี่ๆเออ
อ่าตอนนั้นเลยนี่ อ่าหมดบัดนี้คือว่าในบ้านเอาให้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ลงมาพี่ก็โตลงมาพี่โตนี่พี่โตเจ้าตอนลงมาก่อน
ครบแล้วบ่ เออเด้ฝากไปเลยก็ได้จะฝากไปก็ฝากไปเลยก็ได้
โอ้พาย
เออฝากฝากไปเลยก็ได้ไปมาฝากไปเลย ฝากถ่ายให้หน่อย
แต่แรกพี่น้องเลยเฮาได้ให้อ่าทางในบ้านแล้วเรียบร้อยมีแต่เฮาให้ย้ายทั่วไปเลยบัดนี้
เลย
คือว่าย้ายทั่วไปเลย
ห้องเขามารถน่ะ
เบิ่งก่อน
เอ๊ะเขาไปอยู่น่ะ
ของน้องลอยยังบ่ได้เห็นหาบัดนี้ของเลย ให้ไผไปเอิ้นให้ละน้อง
อ่า คุ้มนา
ก็นั่งลอยบ่
ใครจะกินข้าวปุ้นแล้วมาต่อแถวเด้อ
เอิ้นมากินนำกันหมดนี่โลด
ผู้ใดอยากอะมาต่อแถวมาเบิดเลยเด้อ
ห้อง
เบิดแล้วเบิดเด้อข้าวปุ้นเด้อ
บ่แม่นว่าลงมาได้ใช่แต่ว่านี่ได้แบบกะเอิ้นมากินนำกัน
เบิดบ้านเลยเด้อใครอยากแล้วมาต่อแถวเด้อนี่เด้ออย่ามันบ่คู่กันนี่
ห้องแม่โทน
เออ
เอาไอ้สัน
นั่งเลย
อ่า ไม่เสี่ยว
เลยเลยเลยเออเออนะ
ไม่เสี่ยว มาพี่เจ้าเฮ้ย อ่านะเฮ้ยอ่านะหมอต้นน่ะเพื่อนบอกให้สิแบ่งน้ำไว้แน่เพราะว่ายันแบ่งให้เขาเจ้าน้ำลังอะนะ
เอาแล้วนะให้หมูกินเราจะเบื่อกินคือกัน
บ่เบิดง่ายดอกเนาะเบิดเบิดเนาะ
เนอะบ่หมดดอกหมดก็หมดหมดนะให้หมูอยู่บ้านกินแล้วเราจะเบื่อ
อ่ะ เฮ้ยไม่เสี่ยว
<laughs> ดีกว่า
โอเคโต๊ะเขามาซอยอันนี้แต่ว่า
เข้ามารถเข้ามารถ
เฮ้ยเละให้ไม่เสี่ยวนี่จับให้เล็กน้อยคนละถ้วยถ้วยเจ้าตักน้ำก็ได้ตักน้ำใส่
มาซอย
เออ
บ่ให้เพิ่นตักน้ำเฮานี่จับให้ให้เด็กน้อยแล้วเฮาสิเบิ่งไปเลย
เออ เจ้าตักน้ำก็ได้ว่าสั่งให้เจ้าก็ได้เอา
เนาะๆพี่บ่
จับกระปุ่นให้กันก็ได้
โต๊ะโต๊ะนี่
บ่ตักซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็ได้
เออบ่เคยจะมันหลายจะหลายบ่เนาะ
บ่บ่บ่
ไปตักพอดีบ่วงหนึงนี่
ซ้ำ ซ้ำนี่นิดนึงก็ได้ให้เขาซ้ำนี่เล็กน้อยนี่ ประมาณนี้แหละ
บ่น้ำ
หน่อย
นี่แหละประมาณนี้แหละเล็กน้อยเขา
หน่อย น้ำมาบวงนึงเลยพอ
วันนี้ยังน้ำไปเดียวเลยน้ำนี่ก็บ่เฮ็ดได้น้ำเป็นสองสี่นี่
เอาก็ใส่ตำลังอันนี้นะน้ำให้เขากินข้าวปุ้นก่อน
เออเออเออเอา
อ่าเรียนให้บ่ได้ว่า
ทางพี่เบิ้งคอยเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ให้ก็ได้เบิ้งข้าวปุ้นให้ลูก
นี่บ่
เออ
คันเอาเลยมีแต่
เอามาเอาให้ก็ได้เออ
แยกไปต่างหากได้
มันจังได้ นบเด้อลูกเด้อคันเพิ่นเอาให้เครื่องอะนบเด้อ เออ
ตักเอาไว้โลด
เอาบ่วงให้ก่อนใส่บ่วงมาด้วย ไปไป เออมานี่พี่น้องเอ้ยอ่ะนบลูกอ่ะนบก่อนเออ
เนอะ
สองแถวก็ได้เอาเลย เฮ้ยจะตักบ่ทันคือเก่าเนาะ ตักบ่ทันคือเก่าเนาะ
มันงานได้ไปกินข้าวเด้อ
มาลูกอ่ะ ได้แล้วบ่ไปเอาไปลองเฮียเด้อเด้อ
เลยเด้อ
เอาลูกอ่ะ เขาต้องได้หาบอกต้องได้หาหมอมาแบ่งไว้อีกต่างหากยันเขาแบ่งให้เขาสั่งยังน้ำลังยันเขาแจกยันมันเบิดก่อน
โอ้ย
หมดอยู่บ่วะบ่เบิดดอกเนาะเอาเลยเนาะ
เลย
บ่เบิดดอกคนหลายเติบ
คน
โอ้ย ไปลูกละ เบิ่งเด้อให้ได้ออกออกเด้อระวัง
ใส่ไปได้แหละ บ่เอาเด้อไปได้แล้วเด้อ อันนั้น
ไปฮะ อันน่ะ อย่าทิมเท่าทีบเด้อขี้เหงื่อเด้อ <laughs> ถ้วยมันน่ะอย่าทิมเท่าทีบเด้ออย่าปะสะทรายเด้อเด้อ มันหกมื้อหน้าเพิ่นบ่ได้เอามาแจกเด้อฮะ เอาลูกอ่ะ
อ่าเด้อ
โอ้
เอา
ประสานเจ้าแต้งลูกเจ้าไปเอาเอาหมอหน่อยมาไปหมอใบหนึ่งใบหนึ่งไป
เนาะ
หมอหน่อยใบหนึ่งเด้อเอิญบอกเขา
โอ้พันได้
อืม
เป้าโมน้อยนะไปเอาโมงามไปทำไม
เอามาใบหนึ่งเด้อ
ไว้อายจะได้โม
หมอใหญ่ก็ได้หมอใหญ่บ้านกลางก็ได้
อ่า
ลงมา
ใช่ไปเมื่อได้แล้วก็ออก
อืม คือนี้เนี่ยตักกับมันหาสองคนมาให้คน
หาสองคนเอาอันนี้เจ้ามีบ่แต่เลี้ยงมึงเจ้ามีบ่
พอได้ ได้มาเมื่อเอากัน
เออเออเจ้าไปเอาก็ได้มั้ย
เออเออบอก เดี๋ยวตักให้ตักให้ก่อนก็ได้
เออตักค่ะ
เออไม่สุก
เออเอาไป
มันตักสองคนนะพอดีพี่น้องเอ้ย
ไปอุ้มลูกอุ้มหลานให้
เอา
เอาเยอะๆอันนี้
เอาละไป
อืม
แบบมันเจ้า
เออ
อาจจะเกีย
เดี๋ยวตักซอยตักเลยเลย
เอาไปเชื่อมอเนี่ยผู้เป็นยีเทิงนะ
เอาเอาไว้ตำลังก็ได้มัน มัน
มอ
บ่เป็นหยัง
ช่วยฮะโบพันนี้
เดี๋ยว
เออ
ตักแล้วบัดนี้เอาซองเลย ไหวอยู่ดอก
โอ้ยเนาะชำนี้เนาะ
มาอย่ายานี่ก่อนแล้วก็เอาเข้าไปไว้ใน
เออ เออ
ตั้งระเบิดสั่นใส่ใส่ต้อนก็ได้บ่ใส่ต้อนก็ได้
เอา เอาผู้ใหญ่ก่อนก็ได้
เออ
ให้น้องโรงเรียน
ไอ้อันนั้นบ่
โอ้ยน้องเอ้ย
จะสิตักบ่จะให้กระปุ่นบ่ให้เจ้าซอยก็ได้
อยากคงบ่อยากเป็นบ่ได้
เอ๊ะไม่เชียวเจ้าของมาข้างนี้ก็ได้มาตักซอยให้ก็ได้
อืม
ไปตักก็ได้
เห็นแบบนี้แหละน้องเอ้ย
เอาบักละ
เอานบเอาขอบใจเด้อ
นบขอบใจเด้อ
เอาไปออกมาได้ไปพอได้ได้แหละ อืม
ฮะเรา
อืม
ขั้นขั้นตัวได้ใส่ตีนไก่แล้วก็บ่ใส่ลูกชิ้นก็ได้ขั้นตัวได้ใส่ลูกชิ้นแล้วก็บ่ใส่ตีนไก่ก็ได้ เอาไปเอาไป
อืม
เอา ประสานตักตักยื่นให้ข่อยก็ได้ เออเจ้ายื่นกระปุกให้ตัวยื่นกระปุกให้เรานะ
เอาเอาไพ่เอาก่อนเอานี่ จับเอาเอาแล้วเช็ดบาดดิบ่มีไผอยากได้บ่
เอ้ย
เออเดี๋ยวบ่
เอาเอาเอาจับเอาจับให้น้องนี่เพื่อนนี่
น้องอ่ะ
เอานี่ถึงหัวเด้อ
เอาละ
เออเรื่อง อันไปอ่ะผู้ใหญ่เอานั่น
โอ้ยฮักกระเบิดขับฝุ่นนั่นเข่งเดียวนึงสักเข่งสี่เข่งวะ
อืม สี่เได้ยังอีกเลย
พออีดอกยังหลายอยู่ ไปบ่ใส่ถุงเสือบ่ได้เด้อใส่เสื้อผ้ามาได้บ่ค่อยบ่ให้เด้อเออค่อยบอกก่อน
ใช่เอา เออ เออ
จะคลิปค่อยโดนลบลายเลยพี่น้องเอาเอาบุญนำกัน
อันที่จะ
เออเอาเอาเอาได้เอาได้
อืมเอา
นี่คันคันผู้ใหญ่
เช็ด เช็ด
คันผู้ใหญ่ก็ให้
ใส่อะไรไม่อยู่ไกลแน่เลยนี่ ไม่อยากบ่
เรียกไม่เท่าตังให้เรา
โอ้ยเพิ่นนั่นเพิ่นกินนั่น ใครกินแล้วล่ะย่าเด้อ
เอาผู้ใหญ่เนี่ยเอายืนบังหมู่อยู่ เออ นั่งกินเป็นระบบระเบียบทีมเท่าทีบเด้อ
เออ
กินแล้วใส่กระสอบแล้วสู้
<laughs>
ขยับมาขยับมา
บ่ทันกันพี่น้องเอ้ย
เอาลงมาเอา
เด็กหน่อยเพิ่นก็ถ่ายกินนะก็แบบนี้แหล้วเนาะสิให้ทันไว้ว่าก็บ่ได้
จักเหลือสั่นใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ตีนไก่นะ คือสิบ่คู่กันดอก
มา อืม ได้อยู่แล้วมันก็แซ่บอยู่
เอาลูกหลาน
ให้ได้ให้ได้เอาเลยเอาเอามาเอาไว้เอาเจ้าเอาก่อนเอา
เออนั่งเลยนั่งยังอายเอิ้นคือบ่มาบางหันฮะ
เอ้ย เฮ้มาเอาไหม
นั่งเลย เอาลูกเอา
ฮะ ใส่บวงให้ก่อน
เย็นเด้อไปเฒ่าเด้อ
ไปน้องเมยเอ้าเจ้า
อย่าเผาลมก่อนได้กินข้าวปุ้นก่อนได้
โอ้ย ไป ออกไปกินอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้ ไปได้แล้วกัน
เออผมนั่งกินอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ก็ได้เออเอออ่ะยื่นให้โลดเออยื่นให้โลดทางไหนก็ได้เล็กหน่อยหลาย
เออให้เลยให้เลย
เออเจ้ายื่นให้เลยก็ได้สั่นตักให้ยื่นให้กับเจ้าเลยโลด
บ่วงเลยเนี่ย ไปอย่างหมดเอาแถวนี้ก็ได้เอา ไปได้ระยะเด้อ เอาออกมานี่เด้สิสิหมดแล้วเด้เด้ หมดแล้วหมดแล้วพอแล้ว
เด้เล็กหน่อยสิเบิดเลยตรงนี้ ของผู้ใหญ่เด้ตีนไก่ให้เจ้าเด้อผู้ใหญ่
เอา
แหละมาใช้
ตัวคุมเนื้อแน่นอนนี่บ่เคยเห็นหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคุมเนื้อ
เจ้ากินกระปุนอีกเนาะ เอออะ
ใช่เลยน้องแก้วมันน้องมณีได้แล้วบ่
มานี่
นี่เด้นี่แก้วมณีอยู่ข้างหลังนี่
ใช้แก้วมานี่คอยนะ
<laughs> นี่นี่
เอาพี่ลูกสาวโอ้ลูกสาวคอยอยู่ทางหลังสินะยืนนี่เด้อลูกเด้อ
โอ้ย ให้ละลายเด้อน้องแก้วมณีให้ใหญ่ๆไว้แน่
จะกินหลายบ่ลูกกินหลายบ่
ใหญ่
กินหลายเอาใส่หลายให้เพิ่นแน่ <laughs> กินหลาย เออ
ฮะ
อะนั่ง เออ โอ้แกมันกินเบิดบ่ลูกกินเบิดบ่นี่
นี่ใส่ละลาย
เมิดบ่ โอ้เมิด ปลาตัวนี้อ่ะใส่นี่ให้เพิ่นอ่ะล้างใส่อีกหน่อยนึงเลย เอออ่ะ
ใช้บ่วงได้แล้วบ่อ่าบ่วงนี่ เออได้เอา
เอาลูกอ่ะ เจ้าสิไปเอาบ่วงเฮือนเจ้าบ่
ไปเอาบ่วงชวนก็ได้ไปใส่นี่
ไปเอาเบื้องอยู่เฮือนก็ได้ไปบ่วงนี่มันบ่อยากคักกว่าได้ไปไปกินอยู่เฮือนเด้อคน
<laughs>
อ่ะลูกอ่ะ เอาไปกินเด้อลูกเด้อ ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ย สิแหละ
ใครยังไม่ได้พี่มาต่อแถวไหมไว้
เด้เด็กน้อยสิเบิดแต่เจ้าน้อยกับผู้ใหญ่ได้เจ้าน้อยนี่ยังหลายยังหลายได้กินอยู่ยังหลาย
ไอ้บ่ฮู้ได้ บ่ฮู้ไอ้บ่ฮู้เออต่อแถวแถวนี้แล้ว
ยังหลายยังหลาย
เออมาต่อแถวนี่ใครยังไม่ได้ใครได้ระยะเด้อ
ยังหลายผู้ใหญ่ นั่งทาเด้อไม่เท่าเด้อ
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ได้ได้ได้
โอ้ยกินตับข่อยข่อยบ่ได้มาแจกข้าวปุ้นอีกได้เถอะนาได้
<laughs>
สิเบิดแล้วเด็กน้อยอดเอาเด้อลูกเด้อ
อ่ะ
อ่าอดเอาเด้อลูกเด้อข้างหลัง เดี๋ยวสิเบิดแล้วนี่ เออเอาทางกระสันก็ได้
ไอ้ดิ้งน้อยก็ได้นะยืนลายน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวหาเด็กหน่อยเดี๋ยวนี้นะ
อย่างไรเด้สิหมดมามา
อ่ะลูกอ่ะ เออ แป๊บนึงนะลูกเด้อแป๊บนึงเด้อ
อืม
แต่อะไรมันเสียตักเอาแต่น้ำก็ได้มันจังไวเออให้เขากินลายก็ได้
<laughs>
มันจังไวเขาไปเลือกตอนสะเอาเออไปลูกไป
ตักใส่รถตักใส่รถ
กินจ้ำดวงนะทีมาถึกดวงดีก็ได้กินไก่แล้วมาซื้อกันจังหวะอ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
อืม
เออเอาไปลูกไปไปกินเด้อ
ถึงอาหารถึงประเด็นอาหารเด้อดิ้งนอนเด้ออย่าเบาบอก
อืม
กินเลย
นั่นเด้อ
ไป
อ้าว
ลูกอ่ะ
ไป
นี่น้องกัน
อ๋อเลยลูกลอยอย่าช้อนนึงค่ะลูก
ข้าวขายในถ้วยหนึ่งมันหาพันบ่
เออระดับคนละ
สิบพัน
พันบ่
โดย
เอาลูกอ่ะ น้องร้อยบ่เอา
อืม แกนัวไหมล่ะ
มีตีนไก่บ่มันหลายคนคนหน่อย
อืม
เอาลูกอ่ะไป
โอ้เนี่ยมานำ
เนี่ย
เจ้าก่อนนะ
เนี่ยไปเลยเลยยิงกินนึงเนาะ
ที่พี่ให้นักเรียนเบื้องนี้นะ เสร็จ
เออทางหลัง
เตะบวงเงียบกี่
เอา โอ้ผู้เฮ็ดกระปุ่นเฮ็ดบ่ทันบัดนี้
นี่ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้อันนั้นมาแล้วดิข้างใน
ไปผู้ชายจะมาหรือบ่ แม่นบ่
แม่นล่ะ
ตัวนี้บ่ เอาคือเอาน่องมานำเอา
<laughs>
เอามาซอยเวียกกันแล้วน่องมานำ
อ๋อมาสอดอก
เอาพี่ไว้ไว้มาเฮ็ดกระปุ่นหน่อยไหมน้องไผ่
อันนี้บันนี่บ่นี่บ่อันนี้แล้วพวกนี้แล้วใครเล็กแต่เก่าเอ้ยเทกเล็กอ่ะ
อาจารย์เด็กๆนะผู้นี้บ่
เหนื่อยเคย
นี่เสียงว่าอะไรหน่อยฮะใจเย็นใจเย็นได้กินกันทุกคน
งามแล้วคนรอแล้ว เนาะ
ได้กินกันทุกคนได้กินกันทุกคน
เอ๊ะสิเบิดแล้วมายืนพี่ลูกมายืนพี่มามายืนพี่ล่ะเขามายืนทางกล่องเบิ่งนี่พี่นะ
เจน อะไรก็ยอเบิ้ลอัพกันนาย
เออ
เด้หมดแล้วเด้
เอาลูกเอา
โอ้ยเด็กหน่อยลายพี่น้องเลย
ไปกะเตียบ
นี่แหละยังบ้านมังคูนเอา มารวม
เคยเรียกเคยยังเขาก็ได้
เด้หมดแล้วเด้พี่น้องเลย
เออเด้เด็กน้อยเบิดเลยให้ผู้เฒ่าเด้อ
ไปจะหมดแล้ว ใครยังบ่ได้นะพี่มายืนที่มะ
พอกินแล้วเราต้องเฮานึงนะ
จะกินจะได้แล้วบ่ ยังบ่กินแล้ว
ตาเอาไว้
กินแล้วพอเด้อกินแล้วเด้อ คนยังไม่กินแล้วอยู่นี่นี่นี่มาต่อแถวนี่นี่
พอกินแล้วบ่ต้องเฮาหนึ่ง เอาคนเก่าอีกคนใหม่อีกเฮาอ่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาตัก
หากลับมากลัวกันเลยกัน เฮ้
เออ
บ้านข้างหน้าแล้วให้ชื่อคนเราไอ้เจ้ามาเนี่ยจับกาจับกาชนะพักด้วย
เออเนาะอันเนี้ยจำกาเนาะ
<laughs>
เออแม่นแหละแม่นแหละ เออแม่นแม่นจำกาใส่หน้าผากกันจังจื้อพี่น้องเลย อันนี้บ่จื้อเลยเนาะ
กำปั้นต่อยมาอยู่วะ
เอา
กำปั้นต่อยคุณให้คุณตาดำอยู่วะ
ผู้ใหญ่เตรียมเข้ามาเด้อผู้ใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ
บ้าติเถอะ
<laughs> เคยขนาด
เตะบวงก็ได้บวงเลยแหละ ไปจ้าเชิญมาดอน
ตั้งเข้าเลยตั้ง
ไปจ้าเชิญเลยจะมุนนึงกันกันนะ
เด้สิหมดแล้วบัด
แล่แล่
โอ้มืดเอาเลย
เอาแหละ กิโลจะได้ลำกินนี่ลูก
อ่าสิหมดแล้วเนาะ อ่าหมดแล้วเนาะนี่เนาะ เด็กน้อยไป ไปหมดทุกคนแล้วเนาะพี่น้อง ยังเหลือแต่ผู้ใหญ่บัดนี้ อ้าวผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเรียกคิวแล้ว
ใส่สองจับเลยก็ได้
อืม
อร่อยเพื่อนกินอร่อย
หมดเนาะ นั่งเลย เด็กน้อยเพิ่นพุ่น แต่กูได้กินแล้วก็เมื่อเนาะ กูกินอยู่นี่นั่งกินอยู่นี่ก็นั่งกินอยู่นี่ <coughs> เด็กน้อยนี่แม่นว่าบ่ได้กินเพิ่นกินแล้วเนาะเพิ่นกิน แล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นนะยืนสโลสเลนะบ่แม่นว่าบ่ได้กินได้บ่ได้ให้ได้ให้หมดทุกคนเนาะ ที่คนกลุ่มที่ยังบ่ได้ก็อยู่นี่ เพิ่นยัง ให้อยู่
เออ
<laughs>
นะน้องจะมาได้ ผู้ได้ได้กินนี่ฮะอันนี้กินแล้ว นั่งได้แล้วยังบ่ได้บ่ลูก
Đừng mới đừng mới đừng. Tới đây tới đây tới đây. Tới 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 tới.
เออมือหน่อย
อืมแม่เด้ แม่น้องซุกก็มาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปกินอันนี้กินแล้วบ่
คนอยู่บ้านบางคูน
แกมานี่จะกินแล้วจะขึ้นยังมายืนอยู่นี่ฮะ
<laughs>
จะเป็นอะไร
เอ้ยน้องแก้วมานี่
ถ้วยบักใหญ่ยังได้หัน
<coughs> กินหมดแล้วบ่
เล็กหน่อยเขากินแล้วบ่ ช่วงนี้ได้แล้วนี่ช่วงนี้ได้แล้ว
กินกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเนาะโอเคจ้ะ
ถามเขาก็ถามกินแล้วอยู่นี่ มีแต่บอกพอได้ยังบ่กินแล้วก็ย่างเข้ามาเอา
เมื่อ
โอ้ยเสียงอะจนบ่ได้เลย
เอาไม่เท่าเอาเออเต็มถ้วยได้นี่
อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ถ้าหากว่าผิดพลาดจังใดเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมดแล้วหอบ
พอดีหมดเนาะ
ข้าวปุ้น
เออพอดีหมดพอดีกันพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะมันในเรืออีก สำนี้ก็พอดีว่าให้
ป้าตัวเนาะฝุ่นบ่พอ
ผู้ใหญ่เพิ่น อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอา หัวจะไปใช้ที่บน
เด้ แม่น้อง น้องเกด
แม่แกมานี่เอาแม่
แม่แก้วมณี เอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าหากว่าผิดพลาดจังใดเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคอ่ะสบายดี